สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะชวนท่านผู้ชมมา ดูนักลงทุนนะครับ มาดูการลงทุนนะครับ ดูว่า ธุรกิจของทุเรียนยังสามารถที่จะลงทุนต่อได้ไหมนะครับท่านผู้ชม เหตุผลทุกอย่างเป็น ส่วนตัวนะครับท่านผู้ชมส่วนเฉพาะช่องนะครับที่เราไปติดตาม ไม่ใช่เป็น รูปแบบสากลหรือวิชาการหรือไม่ได้อ้างอิงจาก ใครใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่า ทางเราได้ออกไปตามสวนนะครับ แล้วเราก็ ติดตามนะครับสอบถามแล้วก็พูดคุยกับนักลงทุนต่างๆ ที่ลงทุนในสวน ไม่ว่าจะเป็นสวนระดับเป็นหมื่นต้นนะครับ แล้วก็เป็นสวนที่ขนาดใหญ่ที่สุดในเขตภาคตะวันออกนะครับท่านผู้ชม เขากล้าลงทุนนะครับ เขากล้าที่จะ ทำสวนใน ทุเรียนในขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็เขามีความคิดยังไงนะครับ เราก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า เขามีความคิดยังไงนะครับท่านผู้ชม ข้อหนึ่งเลยนะครับท่านผู้ชม สวนทุเรียนเวลาเราซื้อหรือลงทุนนะครับ สิ่งแรกที่เราซื้อนั่นคือที่ดินนะครับ ที่ดิน มันเป็นกรรมสิทธิ์นะครับ มันเป็นหลักประกันนะครับท่านผู้ชม ราคาที่ดินไม่มี ซื้อวันนี้หนึ่งหมื่น วันหน้ามันจะขึ้นไปอีกนิดค่อยๆขึ้น ขึ้นมากขึ้นน้อย มันก็มีภาวะการขึ้นนะครับท่านผู้ชม มันจะไม่ค่อยที่จะลงนะครับ ทรัพย์สินที่เกิดจากการลงทุนในสวนทุเรียนจะมีมูลค่าเพิ่มนะครับ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากในส่วนของผลผลิตหรือต้นทุเรียนนะครับ ก็คือมูลมูลค่าของที่ดินนะครับท่านผู้ชม ที่ดินมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันไม่ต้องกลัวนะครับในการที่จะลงทุน สวนทุเรียนไม่ว่าจะราคาถูกราคาแพง ไม่ว่าใครจะเป็นยังไงนะครับ ลงทุนสวนทุเรียนอย่างน้อยมีที่เป็นหลักประกันนะครับ มีที่เป็นหลักทรัพย์นะครับ มันยังอยู่ โดยเฉพาะในการที่จะเลือกซื้อ ที่ดินที่เป็นโฉนดนะครับ แล้วก็มีมูลค่า ลงทุนไม่แพงนะครับ อย่างเช่นประมาณที่ทำสวนกันที่ สอบถามก็ดูประมาณไม่เกิน สามแสนนะครับ ยิ่งประมาณสัก สองแสน แสนกว่าบาท สองแสน มาปรับทำสวนทุเรียนยิ่ง อ พอดีเลยครับท่านผู้ชม มันจะลงทุนไม่สูงนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเราศึกษานะครับ แล้วก็ ดูวิธีการทำสวนเฉพาะบางสวนหรือเฉพาะชาวจันทบุรีนะครับ แล้วก็ ที่เขาทำกันมาตั้งนานเนี่ยครับ การลงทุนจริงๆแล้วมันลงทุนถูกมากนะครับท่านผู้ชมไม่แพง ลงทุนถูกมากๆนะครับท่านผู้ชม การปลูกมันง่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเข้าใจนะครับ ถ้าไม่ตามกระแสการตลาด ไม่ตามกระแสความสวยงาม ไม่ตามกระแส สังคมนะครับท่านผู้ชม ข้อที่สามนะครับ ก็ การทำต้นทุนในสวนนะครับ ต้นทุนในสวนถูกมากๆนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่ตาม ค่าการตลาดไม่ว่าจะเป็นบริษัทยาหรือร้านขายยาต่างๆนะครับ ถ้าเราเข้าใจถึงวิธีการนะครับ ต้นทุนการผลิตทุเรียนต่อกิโลนะครับ ถูกมากๆนะครับ ถ้าเราขายกิโลละร้อยเป็นสิบเท่านะครับ ต้นทุนจริงๆไม่ถึงสิบบาทนะครับท่านผู้ชมถ้ารู้จักวิธีการ บริหารจัดการหรือรู้จัก เคล็ดลับนะครับ รู้จักกรรมวิธีในการที่จะทำสวนทุเรียนยังไงให้มันมีต้นทุนที่ต่ำกว่าสิบบาทลงทุนน้อยที่สุดนะครับ ข้อที่สี่นะครับท่านผู้ชม โรคนะครับเกิดความเสียหายนะครับ ตอนนี้โดยเฉพาะในประเทศไทยนะครับ เกิดภาวะการไม่ว่าจะเป็นเชื้อราต่างๆนะครับ เข้ามาโจมตีนะครับ ถ้าเรา ยังมัวหลงประเด็นในเรื่องของการ ถ้าไม่เข้าใจในเรื่องของ ในระบบนะครับ ก็จะเป็นวัฏจักรที่เราต้องใช้ปุ๋ยใช้ยาต้นทุนเราก็จะแพงเป็นสิบเท่านะครับคุณผู้ชมแล้วก็ ต้นทุเรียนก็จะตายปีหนึ่งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เรื่อยนะครับก็ต้องปลูกปลูกต่ออยู่เรื่อยนะครับ แล้วก็ตายอยู่เรื่อยนะครับ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีตายแน่นอนนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะอายุประมาณสัก เจ็ดแปด ปี เก้า ปีนะครับ โดยเฉพาะในกลุ่มที่ใช้ปุ๋ยใช้ยาปริมาณที่สูงนะครับ ข้อที่ห้านะครับท่านผู้ชม ทุเรียนเป็นอาหารนะครับ เวลาเราส่งขายเข้าไปไม่ว่าจะเป็นที่ไหนก็ตามนะครับ เมื่อเขาทานไปแล้วมันออกมาเป็นมูลเป็นขยะนะครับ มันเปลี่ยนสภาพมาเป็น มันเป็นสิ่งที่หายไปนะครับ มันไม่เหมือนเราขายไม้ไปเราไม่ไม่เหมือนเราขายยางไปมันยังอยู่ มันขึ้นอยู่กับวัฏจักร แต่ว่านี่มันขึ้นอยู่กับปากเราเวลาเราทานเข้าไปนะครับ ทุกอย่างเวลาทานเข้าไปมันก็แปรสภาพมาเป็นอย่างอื่นหมดนะครับ เป็นมูลออกไป มันไม่อยู่นะครับ นั้น ที่ผ่านมา เราทุกคนใช้เป็น ปลูกทุเรียนเป็นเป็นฤดูนะครับอนาคตถ้าเราจะ ประเทศไทยนะครับ เกษตรกรส่วนใหญ่ก็ทำเป็น ต่าง ทำสารนะครับทำนอกฤดูหรือทำ ไม่ตรงกับคนอื่นก็มีความสามารถเยอะนะครับท่านผู้ชม ข้อที่หกนะครับ ตลาดยังมีอนาคตไกลนะครับ ถึงแม้ว่าจะขาย ราคาตกต่ำมาเหลือสัก ยี่สิบถึงสามสิบ บาทก็ยังมีกำไรนะครับ ถ้าเราทำต้นทุนที่ถูกก็รู้จักการบริหารจัดการที่รู้จักประหยัดนะครับ รู้จักวิธีการที่ถูกต้องนะครับ ตลาดของหมอนทองนะครับท่านผู้ชมเป็นตลาดตลาดเฉพาะนะครับไม่ว่าประเทศจีนหรือเวียดนามลาว เขมรนะกัมพูชาเนี่ยครับ ไม่ว่าทั้งหลายประเทศสามารถที่จะปลูกทุเรียนได้ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชม ความจำเพาะเจาะจงของทุเรียนหมอนทองนะครับ มันเป็นความเฉพาะเจาะจงในเรื่องการตลาดที่มันพอเหมาะกับประเทศไทยนะครับแล้วก็ในการส่งออกที่ไปประเทศจีนนะครับ พันธุ์มูซังคิงหรือพันธุ์อย่างอื่นนะครับ อย่างพันธุ์มูซังคิงนี่เขาบริโภคนะครับก็คือตัดที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บริโภค ลูกทุเรียนที่สุกสุกงอมนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าหมอนทองมันมีเคล็ดลับนะครับมันมีความจำเพาะเราสามารถที่จะตัดตั้งแต่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบห้า นะครับมันมีช่องว่างของการขนส่งมันมีช่องว่างของการบริหารจัดการในการที่จะเอาไปขายได้นะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ว่า ต้องตัดแก่นะครับหรือ มันจะมีความจำเพาะของพันธุกรรมของหมอนทองนะครับทุเรียนไทยนี่สามารถที่จะ ตัดก่อนนะครับเรามีการช่วงระยะการเดินทางจาก จากประเทศไทยไปไม่ว่าจะยุโรปอเมริกาจีน มันมีช่วงระยะเวลาให้มีการเดินทางนะครับ มันก็เป็นข้อได้เปรียบนะครับท่านผู้ชมและอีกส่วนหนึ่ง พื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นอากาศแร่ธาตุนะครับแล้วก็ สิ่งต่างๆมันพอเหมาะพอสมกับประเทศไทยมากในการที่จะลงทุนทำสวนทุเรียนนะครับ ข้อที่เจ็ดนะครับท่านผู้ชมผลผลิตต่อไร่ มูลค่าสูงมากนะครับ ถ้าต้นทุเรียนที่มี อายุเยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมที่พอประมาณสักสิบปี หรือ เจ็ดแปด ปีขึ้นนะครับที่ให้ผลผลิตเต็มที่นะครับ ผลผลิตต่อไร่บางพื้นที่เป็นล้านนะครับท่านผู้ชมเป็นล้านกว่านะครับ ต้นหนึ่งให้สักห้าหมื่นบาท ต้นหนึ่งให้สักแสนหนึ่งนะครับต้นหนึ่งมี ไร่หนึ่งมียี่สิบต้นก็ถือว่าสบายนะท่านผู้ชม เป็น ผลไม้ที่ให้ผลผลิตนะครับแล้วก็มี ผลผลิตต่อไร่ที่สูงมากๆนะครับท่านผู้ชม นี่คือผลตอบแทนจาก ผลผลิตนะครับ ข้อที่แปดนะครับสามารถที่จะทำเป็นมรดกตกทอดนะครับไม่ว่าจะเป็น เราลงทุน ครั้งนี้นะครับไม่ว่าจะซื้อที่ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับแล้วก็ ลงทุนนะครับ ลงทุน ห้า ปีให้ผลผลิตนะครับ เจ็ด ปีคุ้มทุนนะครับ ถ้าเราลงทุนในการซื้อที่ไม่แพงนะครับท่านผู้ชม ได้ทั้งค่าลงทุนแล้วก็จากค่าที่ดินนะครับ เจ็ด ปีนี้คุ้มทุนนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นไปก็เป็นส่วนของกำไรที่ได้เต็มๆนะครับ จนกว่าเราจะหมดอายุนะครับ หรือไปปล่อยให้เป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานได้ ทำไม่ต้องไปวิ่งหางานหรือไม่ต้องไปทำงานให้มันเหนื่อยนะครับท่านผู้ชม เรามีมรดกตกทอดให้กับลูก มีกิจการให้กับลูกหลานได้นะครับ ข้อที่เก้านะครับท่านผู้ชม มันเป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับ ลงทุนครั้งเดียวได้ถึง สี่ห้าสิบ ปีเป็นร้อยปีนะครับ สวนทุเรียน ถ้านะครับ ถ้าเรา ศึกษาแล้วก็ตามกับ เกษตรกรหรือตามกับ หาช่องทางที่เขาทำยังไงให้มีต้นทุนที่ถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องซื้อที่ดินนะครับ ข้อสอง ก็จะเป็นในเรื่องของการลงทุนนะครับ เริ่มปลูกนะครับ วางระบบน้ำวางแผนนะครับ ทำยังไงให้มันถูกนะครับ ข้อที่สาม เมื่อเกิดผลผลิตมาเราทำไงให้ต้นทุนที่ถูกนะครับ ข้อที่สี่นะครับ เมื่อมันให้ผลผลิตไปแล้วนะครับ เราจะทำยังไงให้มัน ยืนยาวนะครับ ยั่งยืนนะครับ สามารถที่จะอยู่ได้ชั่วลูกชั่วหลานเป็นร้อยปีได้ เราตามศึกษาดูนะครับ ติดตามทางช่อง Durianทุเรียนนะครับ เราพยายามที่จะศึกษาในเรื่องของ การที่จะทำไงให้มีต้นทุนที่ถูกและได้คุณภาพนะครับ เราก็ตามศึกษาหลายๆสวนนะครับ กับ ปราชญ์ชาวบ้านนะครับ กับ ชาวสวน ที่ปลูก ทุเรียนมาทั้งชีวิตนะครับ เจ็ดแปดสิบ ปีนะครับ เราก็เข้าไปติดตามแล้วก็ศึกษานะครับ ทุเรียนเป็นทั้งวิชาวิทยาศาสตร์ และก็ประวัติศาสตร์นะครับท่านผู้ชมมันจะทิ้งร่องรอยให้เราเห็น อยู่ไว้ให้เห็นเป็น ประวัติศาสตร์ที่เราคอยติดตามนะครับ ไม่ว่าจะเมื่อสัก เจ็ดแปดสิบ ปีที่แล้วก็ปลูกเป็นอย่างนี้ เมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วก็ปลูกอย่างนี้ เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วก็ปลูกนี้ เมื่อ สิบ ปีที่แล้วก็ปลูกอย่างนี้ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็ปลูกอย่างนี้ เราก็จะมาตามดูนะครับ จากผลจากการวิเคราะห์นะครับท่านผู้ชม จากการปลูกทุเรียนนะครับ หลังจากวันประมาณสัก เจ็ดแปด ปีลงมาเนี่ยนะครับท่านผู้ชม เกิดความสูญเสีย เกิดความเสียหายนะครับ เกิดความ เขาเรียกว่ามีการใช้ปุ๋ยใช้ยานะครับ แล้วก็ใช้สารเคมีเข้าไป ปริมาณที่สูงนะครับ มันจะเกิดทำให้เกิดการ บล็อกของตัวแร่ธาตุ มันเกิดปัญหาของเกินการพัฒนาของเชื้อราที่ สร้างความเสียหายมหาศาลนะครับ กับสวนทุเรียนนะครับ เราถึงตามไปศึกษาดูว่าเราทำยังไงให้มัน มี ต้นทุนที่ถูกนะครับมีวิธีการจัดการยังไงนะครับ ใครไม่เข้าใจนะครับก็ติดต่อดู ติดต่อมาทาง ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด หก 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 ห้า สาม นะครับหรือไม่ก็ดูคลิปย้อนหลังนะครับ ของ ช่อง Durianทุเรียนนะครับเราจะค่อยๆทำคลิปไปเรื่อยๆนะครับจะเริ่มเก็บภาพเก็บข้อมูลนะครับแล้วก็ลงเป็นคลิปเป็นคลิปไว้นะครับบางทีมันก็อาจจะเข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งก็ กราบประทานอภัยนะครับใครไม่เข้าใจก็โทรมาคุยโทรมาถามนะครับว่า ทำยังไงวิธีการจัดการยังไงที่มันมีต้นทุนที่ถูกนะครับแล้วก็ เราทำยังไงที่จะ สามารถที่จะทำเป็นแบบยั่งยืนได้ ทำให้มีคุณภาพที่ เอ บี ปริมาณที่สูงในการส่งออกนะครับ อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างจากคนอื่นนะครับเพราะว่า เราไม่ได้ขายปุ๋ยขายยานะครับเราจะไม่เน้นในเรื่องของ ไม่ได้มีวิชาการที่แอบแฝงนะครับเราจะถ่ายทอด จากวิชาการหรือประสบการณ์หรือสิ่งที่มันเป็นประวัติศาสตร์อยู่แล้วก็คือ เอาในส่วนขึ้นมา วิเคราะห์ในเชิงวิชาการย้อนกลับมานะครับว่า มันทำอย่างนี้แล้วมันเกิดประสบผลสำเร็จนะครับมันทำอย่างนี้แล้วมันลงทุนถูก มันทำอย่างนี้แล้วทุเรียนมันไม่ป่วย มันทำอย่างนี้แล้วทุเรียนมันไม่เป็นอะไรนะครับ กับ ผมนะครับมหาลัยทุเรียนของผมนะครับกับสวนลุงยงคำเพชรนะครับแล้วก็มี หลายๆสวนอีกเยอะ นะครับที่เราคอยติดตามแล้วก็ เก็บภาพนะครับแล้วก็บรรยาย วิเคราะห์เอาไว้นะครับมันอาจจะผิดบ้างถูกบ้างนะครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันก็เป็นมุมมองของของของช่อง Durianทุเรียนนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาไว้นะครับ คลิปที่ผมทำก็จะได้ขึ้นมาให้เห็นไปเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็น คลิปที่ เสนอขายพื้นที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกสาระเกี่ยวกับทุเรียนก็จะเป็นพื้นที่ที่จากสวนทุเรียนเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ต้นพันธุ์ทุเรียนนะครับแล้วก็ วิชาการนะครับปราชญ์ชาวบ้านตามสวนต่างๆนะครับที่เราเก็บมาแล้วก็วิเคราะห์ไว้ในคลิปนะครับก็ฝากโปรดพิจารณาไว้นะครับอาจผิดถูกก็ไม่เป็นไรนะครับค่อยค่อยๆเลือกดูค่อยๆตัดสินใจดูนะครับขอบพระคุณนะครับเชิญลงนักลงทุนมาลงทุนในการทำสวนทุเรียนนะครับสวัสดีครับ